สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆมา อากาศดีๆวันนี้ ดีไม่ไม่ใช่ดีอะไรหรอกมันหนาวอยู่ แต่ว่ามันแดดออก นี่นี่ มาตัด ตกแต่ง กิ่งไอเนี้ย <coughs> ออกนี่ เนาะ ตัดออก เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่ เมื่อวานจะตัดฝนก็ตก ตกแต่งกิ่งมัน โอ้ยตัดโดนต้นที่ไม่ตายด้วย <laughs> ตัดโดนต้นที่ไม่ตายด้วย นี่นะคะไม่อยากจะเอาปุ๋ยมาโรยๆหน่อย โรยทางหญ้านี่แหละ <laughs> หญ้าถอนยังไม่ได้ เอามาใส่ เอาว่าจะไปเอาปุ๋ยมาใส่ พี่หมื่นเรียกให้ไปช่วยทำไอ้นั่นอีก <laughs> นะ ทำบ้านให้ไกลทำประตู อันนี้พี่หมื่นเขาทำคนเดียวนะ อันนี้เขาทำคนเดียวเด้อ ทีนี้เขาก็เรียกยายมาเขาบอกถามว่าอันนี้ทำยังไงยังไง ยายก็เลย อันนี้ความคิดของยาย เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ปล่อยให้ยายทำ <laughs> ทำสองคนไม่ได้เดี๋ยวเกิดการขัดแย้งกันเพื่อน เออนี่ยายก็เลยเอา เอาไอ้นี่มาจะทำจะตีเป็นปิดเปิดตรงนี้นะ เออ ยายตัดลวดมาแล้วมีอะไรก็ตอกตอกทำทำมัวมัวเอา <laughs> สูตรยายสูตรยายตะนะคะ อันนี้สูตรยายตะ โอ้ยตัดสั้นไปใช่สิ โอ้ไม่สั้นหรอกได้อยู่ สูตรยายตะมัวมัวเอา เอาฝนตกแล้ว เดี๋ยวเอาอะไรมารองก่อน รองข้างล่างก่อน ตีลำบาก เฮ้ยว่าจะใส่ปุ๋ย โดยทรงไม่ได้ใส่หรอก พี่มูลเรียกให้มาทำอันนี้ อู้มันจะแตกป่ะเนี่ย ไอ้นี่มันใหญ่ เสร็จแล้วนะคะยาย ความคิดของยาย ถึงกระดึงเปิดตัวนี้นี่ยายผูกไว้ ผูกติดไว้นี่ ก็ ถึงก็ เวลาเปิดก็นี่ดึงตัวนี้เปิด เปิดออกมาเนาะนี่ นี่ก็ปิดไว้ พอดีไม้มันมีรูพอดีเลย <laughs> ยายตอกตะปูไว้ไม่เป็นไรมีรูแล้ว นะ นี่ไปแล้ว กรงไก่ นะคะไก่ไก่พันธุ์ จมกระหนุ่ย หายาไปให้ไก่ก่อน เหลือเวลาอีกหน่อยเดี๋ยวจะหาปุ๋ยมาใส่ ยาไปให้ไก่ก่อน พรุ่งนี้ เห็นว่าหิมะจะตกอีกไม่รู้ว่าจะตกเยอะตกน้อยแค่ไหนไม่รู้นะ หนาวเดี๋ยวยายขอรดผักก่อน รดผัก น้ำนี่เอามา เอาไว้ในนี้ให้มันอุ่น ข้างนอกฝนตกเห็นไหมปลูกผักในนี่ก็อย่างนี้เลย ข้างนอกฝนตกข้างในต้องรดน้ำ ไม่รู้ว่าไอ้นั่นมันกินมั่งหรือเปล่าเนาะไม่ไม่ค่อยเห็นเลยกินเลยแหละเนี่ย เห็นไหมนี่ นี่เพื่อนๆนี่ นี่เพื่อนๆนี่ เราก็ว่ามันหายไปไหนตอนแรกเห็นเยอะอยู่ ไอ้เรดิตใบใหญ่นี่ดูดิ โอ้ย จะได้กินไหมล่ะ ว้า น่าเบื่อเนาะ นี่อุตส่าห์ต้นใหญ่ๆแล้วนะเนี่ยเห็นไหม โอ้ น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อจะได้กินไหมล่ะเรดิตใหญ่ เราก็มองหาว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้มันไม่ขึ้นตรงนี้มันไม่ขึ้นโอ้ย ดูดิ ยายเอา ยายเอาอาหารมาให้กินแล้วนี่ เขียวๆเนี่ยอาหาร อาหารหอย <laughs> ไปเดี๋ยวไปเอาแอปเปิลด้วยไปเอาแอปเปิลแล้วก็เอาอาหารไปให้ไก่ เป็นยังไงเนาะแอปเปิลไม่ได้มาดูหลายวันแล้ว หอมหอมหอม อันนี้เน่าแล้วนี่ เอาไปกินเอาไปเอาไปไว้นานไม่ได้มันมันเหี่ยวโอ้ยนี่ เน่าใหญ่เลย ไอ้ที่เน่านะไอ้เน่าที่ว่าแบบร้อนตอนเราเก็บอะนะบางทีเราไปบีบ เราเราไปบีบมันเยอะนะเพื่อนๆเนาะ มันก็เลย เน่า ไปเพื่อน หกโมงแล้วเพื่อนๆนี่ยายไปปุ๋ยไปใส่ ต้นผลไม้ ใส่ทางนี้แหละ โรยๆไป อันใหญ่ๆไม่ใส่หรอกไอ้พวก แอปเปิลพวกอะไรนี่ยังไม่ใส่หรอก เนี่ยใส่แค่นี้ เนาะ เสร็จละเข้าบ้านกันเพื่อนๆ นี่ วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาว พรุ่งนี้ว่าหิมะจะตกไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆไปแค่นี้แหละ โอ้ย ดู